สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ รักสามเศร้า เรามาดูว่ารักสามเศร้าของคุณจะเป็นเช่นไร จะไปในทิศทางที่ใด เขาจะเลือกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเป็น guideline อย่าไปซีเรียสมากกับการดูนะคะ โอเคไหมอ่ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะ ไหนมาดูสถานการณ์ของคุณ ก่อนว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้ เป็น general reading คือดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไพ่ของคุณขึ้นมาเป็น Queen of Swords การตัดสินใจ คุณเป็นคนแข็งนะน้ำบางครั้งคุณเป็นคนค่อนข้างเหมือนดูภายนอกเด็ดเดี่ยวมั่นคงดูแรงดูพูดจาผงผาง ดูไม่ซอฟเท่าไหร่ เป็นคนตรงไปตรงมาทีเดียว ในด้านของความรักก็มีความจริงใจ แต่ว่า ข้างในคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ ดูเข้มแข็งข้างนอกแต่ข้างในใจลึกๆ ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่กับความรัก คุณมีความรักเหรอคะ สถานการณ์ของคุณไปทำบุญมาไหมไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า การความรักของคุณมันอยู่กับการทำงานไหมอาจจะต้องประสานงานการร่วมงานกันประมาณนั้น ความรักในบางคนที่คุณเจอ ระวังของการเรื่องของการตกงานด้วยนะคะ น้ำคุณอาจจะตกงานหรือเปล่า หรือว่าระวังเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ ความรักที่มีความแตกต่างค่ะ ความรักที่มีความแตกต่าง ใครจะดูคลิปนี้ได้ ก็คนที่มีรักสามเศร้าแอบรักแอบชบแอบคอบแอบคุยกับ รักที่มีบุคคลที่3ความรักของคุณบางทีจบกัน ไม่รู้ความไม่เข้าใจ เรารู้สึกว่าเรารักเขาเราเขาไม่รักเราอย่างที่เรารักเขาเลย มันยากลำบากเหมือนกันโดย Chariot เป็นความรู้สึกว่าค่อนข้างยากลำบาก มีความเห็นที่แตกต่าง มีความคิดที่แตกต่าง มีความแตกต่างกันระหว่างวัย ความคิด ศาสนาวัฒนธรรม หรือรักที่มีความแตกต่างกันมากเกินไป มันก็ไปกันได้ยาก คุณมี10ดาบด้วย เพราะฉะนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ บางทีคุณอาจจะมองวาดวิมานในอากาศในความรักครั้งนี้ว่ามันจะสวยหรู มันจะดูดี มันจะ perfect มันจะไปกันได้ หรือว่าความรักที่คุณสามารถที่จะประสานคือเป็นความรักที่อาจจะต้องประสานงาน อาจจะต้องติดต่อกัน หรือความรักที่มันมีงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรักแบบนี้ ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยไปได้ยากอยู่นะคะ แต่คุณพยายามทำใจอยู่ทำใจ คุณอาจจะคุยกับ ราศีกรกฎ ราศีกุม ราศี พฤษภ อ๋อเดี๋ยวนะจ๊ะมีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมา <laughs> มีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมาโอเคอยู่ๆก็กระโดดขึ้นมา ไปต่อซิคุณเป็นยังไงบ้าง คุณรอความเข้าใจเหรอ ในคนบางคนนะเดินออก จากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วล่ะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันต่างคนต่างจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ เหมือนการตอบสนองในเรื่องของรักไม่เต็มที่ อยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์แต่มันยังเดินออกไปไม่ได้เพราะมันมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็การเดินออกไปนั้นไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่จะเดินออกไปแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่ทุกข์กายทุกข์ใจแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่คุณเจอเหตุการณ์เหล่านี้ The Death The Death เงินผลประโยชน์ความรักครั้งนี้ในบางคนนะคะมีผลประโยชน์และเงินทองมีการ support กันในเรื่องของการหนุนกันในเรื่องของการงานการหนุนกันในเรื่องของการเงินหรือความรักที่มันมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วยประมาณนั้น น้ำ คุณคิดถึงเขาไหม ความรักที่เป็นรักซ้อนๆรักที่แอบรักคุณมีความรู้สึกวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวค่ะมีความรู้สึกว่าวิ่งตามจนบางครั้งก็อยากจบแต่ยังรักกัน Two of Cups Love Love รักกันชอบกันแต่ต้องทำใจปรับตัว ต้องพยายาม balance เพราะว่าคุณเองอาจจะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็ได้เป็นคนแบบมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะและเป็นคนที่เอาแน่กับอารมณ์คุณไม่ได้อารมณ์คุณเป็นอารมณ์ peak เป็นคนที่ The High Priestess เป็นคนที่มีความสุขในเวลากลางคืน แล้วก็มีอารมณ์ที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกประมาณนั้น ต้องทำใจกับความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข The Sun มันก็ยังอยู่ตรงนี้ความรักที่มีความสุขถ้าไม่คิดมาก ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงในอนาคตคะ ความสัมพันธ์ที่จะเป็นยังไงเหรอลองมองตองดูดีๆนะว่าความสัมพันธ์นี้คนที่มีความรักสามเศร้าหรือคุณไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณมันไม่ happy หรอกค่ะมันไม่มีความสุขหรอกค่ะ ความรักออกอาการขี้หึงขี้หวงกันนะคะอาจจะหวงกันปัญหาอาจจะมาจากความหึงหวงปัญหาอาจจะเกิดจากความไม่ชัดเจนปัญหาอาจจะเกิดความรู้สึกที่มันเราเป็นอะไรกัน ความรักครั้งนี้เราเป็นอะไรกันสถานะไม่มี ประมาณนั้น คุณก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าจะไปต่อนะวางแผนชีวิตดีๆ3คน3ถ้วย คนที่คุณคบอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องก็ได้ ความรักที่ ปล่อยมันเป็นไปตามกรรมค่ะ พยายามนิ่งไว้ความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณต้องการบางครั้งถ้าคุณอยากได้อะไรเยอะๆกับความสัมพันธ์อย่าคาดหวังกับความสัมพันธ์ถ้าคุณคาดหวังคุณก็จะผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยากกลับไปหาเขาไหม อยากสิอยากกลับ เพราะคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่บางคนเป็นเจ้านายลูกน้องเดินสวนกันอยู่ในที่ทำงานแต่ว่าคุณเหนื่อย มีความรู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราไม่รู้ว่าเขาจริงใจแค่ไหนไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหน บางทีมันก็เกิดอาการเหนื่อยล้าบางทีก็เกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆ ปัญหาเล็กๆน้อยๆยันไปถึงปัญหาใหญ่โตเพราะนั้นเนี่ยปัญหาจะมีเข้ามาเป็นเนืองๆเป็นระยะระยะ ดีกันเรื่องนี้ก็ไปไม่เข้าใจกันอีกเรื่องนู้นประมาณนั้นนะจ๊ะปรับตัว แต่ในบางคนน่ะถ้าคนที่คุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณก็จะไปในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะ มันไม่เข้าอกเข้าใจกันเหมือนกันนะบางคนนะคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคนที่คุณคบเขามีครอบครัวแล้วความรักที่เป็นรักสามคนขึ้นไปรักสามเศร้ารักแบบนี้ไม่มีวันสุขค่ะสุขเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วเดี๋ยวดาวแต่ไม่ได้เป็นความสุขที่ถาวรยั่งยืน เลือก ว่าจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองดีจะปล่อยให้มันคาราคาซังทุกๆสุขๆแบบนี้หรือต้องเลือกอยู่กับอะไรคุณรู้คุณตอบตัวเองได้น้ำ อ่ะ คนที่คุณรักล่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นไงบ้างตอนนี้ชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาเป็นไง เขามีความลับ คนที่คุณคุยอาจจะคุยกันแบบลับๆคุยกันอยู่สองคน เขามีความลับเขามีอีโก้เขาอยากเดินไปแต่เขาอยากเดินจากไป เพราะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่และเขาก็ค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะ บางครั้งความรักที่มันไม่สุขอ่ะมันไปได้แบบเรื่อยๆไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีสถานะ ตอบสนองกันไม่ได้ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เจ็ดดาบเขาทำอะไรลับหลังคุณอ่ะ เขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังหรือปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือการพูดไม่หมดบอกไม่หมดอาจจะไม่ได้พูดโกหกแต่พูดไม่หมดบอกไม่หมด เจ็ดดาบการแอบย่องย่องปิดบังซ่อนเร้นระวังโดนแทงข้างหลังนะจ๊ะ10ถ้วยเขามีครอบครัวแล้วมีลูก2คนมีลูก1คน The Tower The Lover ถามว่าเขามีคนใหม่ไหมเขามีครอบครัวแล้วปะคนที่คุณคบว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยว on เดี๋ยว off ดีๆหลายๆรักๆเลิกๆรักที่ไม่เลือกเขาเลือกครอบครัวเขาค่ะเยี่ยม เขาเลือกครอบครัวเขา คุณอาจจะเป็นคนคั่นเวลา ถ้าคุณอยากได้อะไรเขาให้คุณไม่ได้เขาอยู่ตรงกลางระหว่างอ้าวเดี๋ยวนะ ถุงทองมาม่าทำงานอยู่ลูก <laughs> ดูถุงทองมาม่าทำงานอยู่นะคะหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรอยู่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกมาม่าทำงาน บางทีเขาก็กระอักกระอ่วนนะบางทีเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เขาก็ไม่ได้เป็นสุขนักหรอกเขาก็ไม่ได้เป็นสุขนักเขาก็อยากหลุดพ้นแต่เขายังหลุดพ้นไม่ได้รักของคุณรักนี้มีกรรมค่ะรักนี้มีกรรมรักนี้สุขไม่ได้รักนี้เลือกใครก็ไม่ได้ เขาจะเลือกคุณไหมล่ะ ไม่ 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 บางคนที่จากกันไปบางคนที่ทะเลาะกันจะได้กลับมาคืนดีกันเป็นรักที่พากันไปทั้งที่มันไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่เป็นความรักที่มันไม่ได้เป็นการเติมเต็มกันได้สักทุกอย่าง บางคนนะถ้าคุณอยากได้อะไรนะน้ำเขาก็ให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ เขามีความรับผิดชอบที่เขาต้องกระทำ เขาติด มีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงเด็กคนหนึ่งอ่ะเขามีลูกแล้วหรือเปล่า เขากำลังคิดถึงลูกของเขาอ่ะมีความรู้สึกแบบนั้นนะในความเป็นแม่ อ่ะโอเค ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจารย์มองเห็นคนคนนี้เป็นคนที่ลักษณะของการ เป็นแม่คน แล้วก็มีเด็กเหมือนเขามีลูกปะเขามีลูกไหม ถ้าเขามีลูกอ่ะในความสัมพันธ์เนี้ยลูกของเขาค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจเขามากต่อให้เขาอยากกลับมาต่อให้เขาอยากรักคุณไว้ต่อให้เขาอยากมีคุณแต่สิ่งสำคัญที่สุดของเขาคือลูกเขาอ่ะอาจารย์มองเห็นแบบนั้นอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ รู้สึกได้เหมือนอารมณ์ที่ความเป็นแม่ แต่ถามว่าเขาอยาก กลับมาไหมคุณกับเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยนกันอยู่เลยบางคนอาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องบางคนอาจจะส่งเสริมกันในเรื่องของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆยังต้องวนเวียนกันอยู่ในนี้แหละขาดกันไม่ได้ประมาณนั้นอ่ะ เขา อยากจบความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากจบความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากจบนะแต่บางครั้งเขาเลือกไม่ได้ ด้วยความที่จิตใจเขายังไม่กล้าแกร่งยังไม่เข้มแข็งพอ มันทุกข์อะ ความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขถามว่าอยากจบไหมก็อยากจบแต่มันจบได้ไหมเขาก็ยังจบไม่ได้ เหมือนกำลังเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เหมือนกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรอยู่เหมือนความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ก็อยากมีกันไว้ความสัมพันธ์รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นทุกข์อ่ะเขาก็รู้คุณก็รู้ มันไม่มีความสุขมันได้แต่วาดวิมานในอากาศว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถ ไปแบบได้สุขๆความสัมพันธ์ที่อาจจะไปได้แบบทุลักทุเลรักกันเลิกกันมีปัญหากันมีอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายอาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ที่ของคุณสองคนมันมีปัญหากันเนืองๆมันมีปัญหากันตลอดคนสองคนมันได้แต่สามคนมันไม่ได้แน่มันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันมีความรู้สึกคลางแคลงในใจมันมีความรู้สึกเติมเต็มกันไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการโอเคไหมน้ำ ประมาณนั้น เห็นอะไรอีก เห็นว่าความสัมพันธ์นี้ เป็นได้แค่ตัวสำรองค่ะน้ำเป็นได้แค่ตัวสำรองคุณจะไม่ได้มีวันเป็นวัน เป็นคุณจะไม่มีวัน เป็นตัวจริงโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะช่วงนี้ฝนก็ตกโควิดก็ระบาดดูแลสุขภาพตัวคุณเองและคนในครอบครัวด้วยด้วยความห่วงใยจากอาจารย์นะคะเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ